สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตะเวนนันเตอร์นี่วันนะครับไปดู
Terminal twenty-one นะครับ
มันมี มันมีไดโนเสาร์
วันนี้เรามาดูไดโนเสาร์กันค่ะทุกคน ไปดูซิค่าเข้าเท่าไหร่
ดูครับข้างห้องนะครับเดี๋ยวจะมีไดโนเสาร์ไม่เห็นแต่เขาใส่ชุด
นี่ไงค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กหนึ่งร้อย
อ้าวเข้าก่อน
baby ฟรีเอาไปลองดู
แม่ไหนอ่ะไม่เห็นขายเลย
ข้างในไป นี่มีจุดขายไดโนเสาร์ แม่แอบมาส่องก่อนค่ะทุกคน เด็กกันไหนยังไม่เห็น
ไข่หนึ่งร้อยบาทค่ะ ไข่นี้ลูกค้าเลือกได้ค่ะมีสี่แบบส่วนนี้จะเป็นไข่สุ่มค่ะลูกค้าใบละหนึ่งร้อยเหมือนกัน แล้วอันนี้หนูต้องทำยังไง เลือกตัวป้าเนี่ยเอาตัวไหนเนี่ยหนูเลือก
โอเค ไปเราเข้าข้างในกันค่ะทุกคน นี่ ขยับได้ด้วยนะ โอ้ทักทายเหรอ อืม อ้าปากด้วย ไปค่ะไปดูกัน เฮ้ยมันขยับได้ อ๋อ ตอนนี้ชื่ออะไร เทอริซิโนซอรัส โอ้ เดมันจะกินเดหรือเปล่า อืมจะกินคนแล้วอ่ะไหน โอ้เหมือนจริงมากว้า เออ เขาบอกห้ามจับ เฮ้ยตัวนี้ไม่อ้าปากอ่ะ แต่ส่ายหน้าได้ด้วย โอ้ยนี่นี่นี่คำรามใหญ่หางกระดิก ไปไปตามพี่เดย์น้องไนกัน อู้ อุ้ยไปก่อนนะกลัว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  อันนี้แบบใจดีใจดี ฮะกลับแล้วเหรอ เดกันไหนชมครบแล้วเหรอ
นี่กลับฝั่งเริ่มกลัวแล้ว
ฝั่งโน้นดูหรือยัง ไปเดินดูฝั่งนี้ก่อนมาแล้ว ครับกลัวแล้วเหรอ ไปจับมือกัน
กลับไปอยู่ตู้ครับ
โอ้โห เฮ้ยตัวนี้มีเสียงด้วยเลย นี่นี่นี่ ตัวนี้กำลังร้องอยู่ โอ้ ค่ะทุกคนเจอร้านของเล่นแล้วค่ะ
ไม่แรงหรอไม่ไม่แรง เฮ้ยแม่ดูตัวนี้มันพ่นควันได้ด้วย
อืม
แต่ตัวอื่น
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะแพงหรือเปล่า
อัตโนมัติ เฮ้ยดูไข่ดิ
เขารับเฉพาะเงินสดนะ
พี่ครับ
ครับ
ไข่อันนี้มันฟักออกได้ไหมครับ
แกะเป็นตัวต่อครับ
อืม
ตัวต่อต่อยัง
ซื้อปุ๊บฟักออกเลย
<laughs>
ต้องเอาไปทำอะไรก่อนไหมครับ
แกะแล้วก็ต่อได้เลย
พี่ครับของเล่นนี้เล่นไงครับ
อันไหนครับ
อันนี้ครับ
อันนี้เป็นไขลานครับ
อันนี้ครับ
ไข่ลานของเบบีหรือเปล่าลูก
เป็นไขลานกดแบบนี้แล้วก็วิ่งได้ นี่ แบบนี้
อืมอันนี้เป็นไข่ลานค่ะไนท์
วิ่งได้
อยากซื้อ
อยากซื้อ
แต่มีตังค์ซื้อกี่บาทครับ
อันไหนครับ
ทั้งหมดเนี่ยครับ
โอ้โหเอาชอบตัวไหนดีกว่าจะได้บอกราคาถูก สามร้อยห้าสิบ
แล้ววันนี้เหรอ
อันนี้หนึ่งร้อยใบแดงใบเดียว
แล้ววันนี้กี่บาทครับ
อันไหน
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
อันนี้เหรอ อันนี้หนึ่งร้อยเหมือนกัน
น่ะตอนเราแกะออกมันก็จะตัวเป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องเอามาต่อต่อแขนมันแขนขามันจะออกมาแบบนี้แล้วก็ต้องเอามาประกอบ
ให้แค่หนึ่งอย่างเท่านั้นนะครับ
โอเคครับขอแต่นี้หยอกได้ไหมอ่ะนางอ่ะ
ได้ค่ะนี่นายซื้อตังค์นายเองไง เดี๋ยวหยอด
ขอตัวสีฟ้าหนึ่งครับ
ตู้เดี๋ยวแม่ให้ อืม
ไม่มี
เอาอันไหนครับ
เอาไม่
เอาเข้ามาเลือกเลย
ข้ามไปได้ไหมอ่ะ ลอกได้ไหม
เออมุดเข้ามาเลย
พี่ครับลอกได้ไหม
ชอบอันไหน
อืม
เออโอเคหยิบได้เลยครับ
อ่าจ่ายเงิน
หนึ่งร้อยบาทครับไข่สีหนึ่งใบ
ครับ พี่เดย์ได้อะไรมา
เดี๋ยวรอใบเสร็จด้วยนะครับ
ครับ
อุ้ยแกะเลยเหรอเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยได้หลายตัวเลย
อ้าวหลายตัวเหรอแม่นึกว่ามีตัวเดียว ไหนขอดูของพี่เดย์ก่อนไหมของพี่เดย์ได้หลายตัวเลยนะ
แป๊บเดียวได้ไหมเหรอ โอ้โหเจ้าตัวเขียว เพราะว่าตัวเดียวนะ
ตัวเดียวต้องต่อ
ตัวเดียวค่ะ ต่อได้หนึ่งตัว
ต่อเป็นแบบนี้เหรอครับ
อ๋อจะเป็นตัวเล็กแบบนี้ค่ะ
โอ้
ไข่สุกไดโนเสาร์
แล้วจะเราจะได้พันธุ์อะไร
โอ้ยสีม่วงสวยไหน
อันนี้ใบเสร็จครับ
ของไหนกี่ใบละคะน่ะ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ยัง ไม่เอาตัวนั้นเหรอลูก
ไข่ลานมังกร
ไม่เอาไข่เหรอ
ไหนได้อะไรคะ ไม่ซื้อเองด้วยวันนี้
โอ้ยนี่จ่ายตังค์
ถ้ากดนี้แล้ว
ใบเสร็จครับ สุดหล่อ
ใบเสร็จครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอแม่ดูหน่อยนะ แล้วเป็นอย่างนี้ตัวเท่าไหร่คะ พวกโมเดลนี้ตัวเท่าไหร่คะ
อันไหนอันนี้สามร้อยห้าสิบสามร้อยสองร้อย
อ๋อแต่ละไซส์ไม่เท่ากัน
ตัวนิ่มๆจะเป็นราคาสามร้อยค่ะ ตัวเล็ก ถ้าตัวใหญ่สี่ร้อยแปดสิบ
อ๋อ โอเค
ไม่เรื่องแสงนะครับ
ไม่เรืองครับลูก
ถ้าเราไม่
อ่ะปะ